ที่สุดของ touring ชั่วโมงนี้นะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ Exclusive Style รถเจ้าของเดียวมือเดียวนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่ง สองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น ของแต่งจัดเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวตามมาดูครับ อ่า ของแต่งนะครับ ครบคันเลย ใครกำลังหารถสมรรถนะสูง รถ touring นะครับ ไม่ควรพลาด เริ่มจากปี๊บเลยนะครับ ปี๊บศูนย์สามใบ พร้อม rack ตรงรุ่นนะครับ อ่าคันนี้ได้ยางเป็นยาง Metzeler นะครับ ดอกยางเหลือๆเต็มๆนะครับ ใช้งานได้เลย โอเคการกระปุกน้ำมันหลังนะครับ Touratech ของแต่งนะ แล้วก็มี crash bar บน crash bar ล่างนะครับ แล้วก็ตัวเสริมกันล้มตรงนี้ของลูบูนะครับ มีมาให้เรียบร้อยขาตั้งคู่มีให้เสร็จสรรพ สปอตไลท์มีให้หนึ่งสามคู่นะครับ เรียบร้อยเลย แล้วก็บวกกับ EZCAN นะครับ EZCAN อยู่ใต้เบาะตรงนี้ โอเคถมมาเรื่อยๆนะครับ การ์ดไฟหน้าของ Low Rider มีให้สองชั้น เหลือๆนะครับ โอเค ด้านในการ์ดด้านใน Touratech ซ้ายขวานะครับ ให้ดูหน่อย เงาวิ้งสวยงาม จานเบรกใหม่ๆ โอ้โห ราคาเราเราแน่นอนนะครับ อ่าให้ดูฝั่งนี้กันบ้าง สวยงามพร้อมใช้งานนะครับ อ่าถมมาด้านบนตัวนี้มีชาร์จ wireless ด้วยนะครับ อืมแล้วก็ การ์ดหน้าจอตรงนี้ของ Touratech นะครับของแต่ง ไปดูเลขไมล์กันหน่อย โอ้โหสีน้ำตาลเป็นไง สวยไหม เลขไมล์สองหมื่นสองพันห้าร้อยกิโลนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงยนต์กันหน่อยนะครับ โอ้โห ท่อเดิมก็เพียงพอแล้วนะ ของแต่งเต็มลำพร้อมออกทริปอย่างนี้นะครับ เราเปิดไปเพียง แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รายละเอียดตัวรถผมแปะไว้ด้านล่างแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ